คุยรัฐบาลให้ฟังแล้วผมจะให้พี่แคปรัฐบาลด้วยใครจะว่าพูดมากแล้วแต่ครับไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับชัดเจนนะครับ พี่พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมา เดี๋ยวผมแบ่งปันชุดให้ก่อนจะแบ่งปันผมจะพูดรัฐบาลให้ฟัง สัญจรนะครับเลขสัญจรรอบนี้ไปไปออกที่จังหวัดตราด ผมจะบอกพี่ๆแม่ๆนะเลขสัญจรนะครับผมไม่เคยน้อยหน้าใคร สี่รอบเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดสิบรอบที่มันออกมาเนี่ย ตั้งแต่นครนายกถึงงวดบึงกาฬเนี่ยผมหลุดแค่รอบเดียว เลขเจาะผมมาห้ารอบ แล้วก็เลขนอกนั้นก็จะมาม้ามืดแล้วก็เลขวิ่งนะครับแต่หลุดที่สัญจรที่ชัยนาท ผมลงสถิติให้พี่แม่ๆไปดูแล้ว หนึ่งกันยานะครับก็คือผมนะเริ่มเข้าวงการเนี้ยตั้งแต่ปีหกห้าก็คือ ผมจำได้แม่นเลย รอบนั้นมันออกห้าแปดสามพออีกรอบนึงออกเลยสัญจรที่นครนายก เริ่มเลยผลงานผมนะเข้าแปดครับ นี่ เข้าแปดครับ แล้ว ไม่ตามก็ไม่ว่าไม่ได้ว่ากันครับแต่ถ้าใครจะตามก็ตามนะครับ ส่วนแล้วก็ต่อมาเป็นสัญจรผมจะเอาเฉพาะวันที่หนึ่งให้พี่ดูนะจะให้พี่ประกอบตัดสินใจว่าพี่จะตามผมหรือไม่ตามนะครับเหลือเวลาสิบนาที เพราะว่าผมไม่มีเวลามานั่งหวยไล่หวยไทยนะเอารวมๆไปเลยนะนี่ สัญจร สระบุรีอันนี้คือ นครนายกนะผมว่ามีแปดแล้วแปดก็มารอบนั้นนะครับออกสามสามสองแปดสามนะครับ ออกตัวเดิมด้วยรอบนั้นห้าแปดสามอยู่บนแล้วก็รอบสัญจรนครนายกนี่เพจผมเมื่อก่อนอะปิวเพจเนี้ยจำได้แม่นเลยจำได้ไหม ผู้ติดตามแสนเกือบสองแสน แม่นเกินโดนสกัด รอบนี้ครับปีหกหกผมเข้าครับทั้งบนทั้งล่างเลยออก เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดแปด แล้วก็นี่ล่าสุดครับปีที่แล้วเลยเข้าเก้าสี่ครับ อ่ะทีนี้ผมจะพูดให้พี่ฟังเลยนะเลขสัญจรรอบนี้ไปออกจังหวัดตราดนะอย่างที่ผมบอกไปนะรอบนี้มาซีเด่นเก้าเด่นสี่แล้วก็เด่นหก ถามว่าตัวไหนชอบสุดผมให้พี่ไปแล้ว เก้าครับเออ เก้าครับ ใครว่าผมพูดมากพี่ก็ค่อยเข้ามาดูก็ได้นะครับเพราะว่า ผมมีอะไรผมใจเต็มร้อยอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าใจพี่จะเปิดรับสิ่งที่ผมพูดไปหรือเปล่าก็แค่นั้นนะครับเออแล้วก็ เคยแตกสามตัวด้วยครับตอนที่ผมไปเที่ยวไปไปอยู่บ้านแม่ แม่ฮักยุลาวครับรอบนั้นออกศูนย์เก้าเจ็ด <coughs> สัญจรรอบนั้นอยู่ที่โคราชครับแตกสามตัวผมบอกเลย ใคร หาแล้วก็นี่รอบที่แล้วผมจะให้พี่ดู ใครหาคนสัญจรแม่นๆนะ เอาผมไว้ในทางเลือก สักคนนะครับเก็บไว้ในช้อยสักคนหนึ่งอันนี้รอบที่แล้วนะตารางแตกสามตัวครับแล้วก็ผมฟันสองก็เข้าห้าสองแล้วก็สายด่วนผมก็เข้าสองศูนย์นะครับ นี่คือสถิติสัญจรนะผมจะให้พี่ดู รอบนี้ปังสุดครับคนดู หนึ่งพัน คนแตกสามตัวตรงที่ผมฝัน เออนี่ร้อยเอ็ดนี่นี่สัญจรสงขลาครับเข้าเจ็ดเก้า อันนี้สัญจรพังงาฟันสี่มาบนล่างครับอันนี้สัญจรเชียงใหม่ฟันสามครับมามืดสาม รอบนี้เก้าครับเดี๋ยวผมให้พี่แคปลาวก่อนเก้าผมให้แค่สี่คู่เก้ามันเด่นสุด สำหรับสัญจรจังหวัดตราดเนี่ยเก้ากับสี่ครับพี่ แต่วันนี้ผมให้เก้าพี่ไปก่อนสี่เดี๋ยวผมให้ เก้ากับสี่มาแน่นอนสัญจรพังงาเอ้ยพ่อแม่ <laughs> สัญจรตราดพี่ สัญจรตราด ฟังดีนะเก้ากับสี่ เก้ากับสี่ครับแต่ผมเลือกเก้าครับผมเลือกไม้พี่สี่ตัว เออ อ่ะผมพูดให้ฟังก็ได้แล้วเดี๋ยวให้แคปไม่ต้องจดไม่ต้องอะไรนะ เก้าที่จะมาสัญจรนะครับเดี๋ยวผมให้พี่แป๊บหนึ่ง เก็บเลือกผมไว้ตัวช้อยสักตัวช้อยหนึ่งสัญจรนะครับเพราะว่าผมชอบมากเลยหวยสัญจรเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันท้าทายเราเรา รอบเนี้ยผมมั่นใจว่ายังไงก็มีเก้าไม่เก้าก็สี่ครับ เออน่าน่าจะอยู่ข้างบนเก้ากับสี่เนี่ยแต่ผมคิดว่าเก้ามาแน่นอนเก้า เก้าน่ะอยู่ข้างบนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำสถิติให้ดู ก็เตรียมตัวรัฐบาล พร้อมยังรัฐบาลจะให้แล้วมีสี่คู่ รัฐบาลรอบนี้นะผมชอบเก้า เก้าที่ผมชอบนะครับมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกและเก้าเจ็ดอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ตำไทยสัญจรตราดนะครับชอบเก้า เก้าที่ชอบมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกและเก้าเจ็ด เลขที่ผมตัดออกนะคือเก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ผมตัดออก เพราะว่า มันมันเอาแค่สี่พอ เอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าออกแต่ถ้าใครชื่นชอบนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้แคป เออ ส่วนไทยวันนี้นะครับ มีแค่สี่คู่ แคปไปใครออกไปก่อนก็แล้วแต่ครับเขาก็ถือว่าเขาดูไม่จบเขาไม่มีดวงก็แล้วแต่พี่นะครับเออ เพราะผมบอกแล้วให้เฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากนะครับแคปไป บอกนะครับ แล้วก็ผม แล้วรูปหน้าปกสลากรอบนี้นะครับซื้อมาแล้วนะครับ ไม่ต้องบอกนะว่าชอบเก้าอะไรนะครับ หน้าปกสลากนะจะเป็น แหลมงอบนะครับจังหวัดตราด ไม่ต้องบอกนะครับว่าชอบเก้าอะไรนะครับ ให้แล้วนะครับให้ด้วยใจนะครับบ้านมีไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้าบ้านเลยนะครับ
ครับตามกันต่อเนาะพี่น้องสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับผู้ใดที่ติดตามมาตั้งแต่รอบก่อนๆนะครับก็ จากชุดตัวเจาะห้าหก เมื่อวันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมานะครับก็เป็นที่สำเร็จนะครับบางคนก็ได้ก็ยินดีนำนะครับผู้ใดที่ท่านใดๆก็ถือว่าดวงท่านได้หอดแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิมา เบ้าในตัวเปิดดวงนะครับแล้วก็ตัวเจาะดวงไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับตัวเปิดในมื้อนี้นะครับสิเป็นหกสอง นะครับสิเป็นหกสองสำหรับ ผู้ใดนะครับที่กำลังที่สิเฮ็ดอีหยังในสิ่งใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับเบอร์ ก็สามารถเอาเลขหกสองนี้ไปเสริมดวงหนุนดวงได้นะครับก็ถือว่าเป็น ตัวเลขชุดเปิดโชคเปิดทรัพย์แล้วกันอย่างต่อไปนะครับก็คือเจาะดวงนะอันนี้เจาะเจาะดวงที่งวดก่อน <coughs> สิบหกสิงหานะครับเข้าเต็มๆก็เป็น ห้าหกนะครับนะห้าหกผู้ใดกลับก็เป็นหกห้าเนาะ ในมือนี้นะครับในวันที่หนึ่งกันยายนนี้จะเป็นหกสี่กับหกศูนย์นะครับ นะผู้ใดที่ชอบผู้ใดที่มักใจตรงกันนะครับก็ตามได้นะครับนำไปใส่ได้เนาะไอชุดเจาะดวงนี่นะครับเจาะดวงนี่ก็สิสำหรับผู้ใดที่อ่าเคย สำหรับผู้ใดที่รู้สึกว่าดวงเจ้าของท่านได้เปิดนะครับดวงท่านได้เปิดเทศอิหยังก็ บ่ค่อยดีปานใดนะครับก็สามารถเอาชุดสองคู่นี้นะครับไปใส่ได้เด้อพี่น้องนะครับหลักๆแล้วนะครับก็สิเป็นในเลขหกนะครับผมจะตาม เลขหกเป็นหลักเลยนะครับเลขหกเป็นหลักเชื่อว่าหนึ่งกันยายนนี้นะครับขาดเลขหกบ่ได้เลขหกมาแท้พี่น้องนะครับเนาะอันนี้คือความมักส่วนตัวเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดบ่มักหรือชอบในตัวอื่นอันนี้บ่ว่ากันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับเขามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผมแล้วก็เน้นย้ำอีกเทื่อนึงนะครับบ่มีบ้านบ่มีเขาบ้านนะครับบ่มีปากลิงเว็บการพนันต่างๆนะครับคันมีก็แสดงว่าปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับหนึ่งกันยายนนี้โชคดีกันทุกคนครับ